Yes,
I think it's busy for every.
this Twinkie, hi. This is live, my Facebook live.
Hi. <laughs> Oh really? <laughs> Your Facebook? Oh my god.
This is my friend here in Christian Dior Landmark.
Yes.
ชุดนี้เป็นไงคะทุกคน สวยป้ะหรือว่าชุดไหนดี
I got to change the shoes.
โอเค collect the shoes. ห้องนี้นะคะเป็นห้อง this is VIP room เป็นห้อง VIP ของ Christian Dior ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นห้องแบบส่วนตัวแล้วก็จะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นแบบมีของ Masterpiece วางหมดเลย ซึ่งก็เป็นที่ประจำของพวกเรานะคะ ซึ่งก็จะ connect กับโรงแรมที่ปอยพักเดี๋ยวให้ดู คือห้องเนี้ยมันจะเนี่ยค่ะ อันเนี้ยจะเป็นห้องที่เชื่อมกับโรงแรมของปอยห้องอันนี้ แต่เป็นทางลับไม่มีใครบอก แต่เรารู้กัน แต่มาให้ดูชุดราตรีของปอยวันนี้ที่ปอยมาดูนะคะกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเป็นอันนี้ หรืออีกอันนึง อันนี้ข้างหลังมันก็สวยดี สวยปะ Yes. What color are the shoes?
I a gray and black.
Black one.
Yes.
Twinkie, say hello.
Hi.
<laughs>
<laughs>
ที่นี่นะคะมีห้องน้ำด้วยนะคะ I wanna show them for the toilet. นี่นะคะห้องน้ำห้องน้ำก็จะ decorate ด้วย Christian Dior หมดเลยนะคะ เห็นไหมดูดิ ห้องน้ำยังสวยเลยดูดิ I wanna try that silver one.
The silver one, okay.
Yes. Oh, okay, it's good.
Okay.
ชอบอันไหนคะพี่ทีน่า อันนี้โอเคปะเฮ้ยแต่มันลอยอะทำไงดี มันลอยแล้วก็โอเค กุยช่าย กุยช่ายของ love อะค่ะ กุยช่ายนี่เป็นห้อง VIP ของ Elite Customer ของ Christian Dior Landmark ซึ่งกุยช่ายน่าจะ love มันจะเชื่อมไปกับที่ที่คนทั่วไปอยู่เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้คือประตูที่จะเชื่อมไปที่คนทั่วไปอยู่ No, it's okay. I just show them. Hi, hello.
Hi, good afternoon.
Hi, hello.
Hi, I'm the boutique director here.
Oh, hi, welcome.
Welcome,
I'm Poy.
welcome. Thank you for coming because I know that you came yesterday and
Yes, thank you so much. Yes, I got the red dress.
I know, I know. I'm sorry, it took some time.
Yes, it's very nice. No,
I'm sorry, I'm sorry.
no, it's fine. Thank you so much, and thank you for assisting me yesterday.
Yes.
She assisting me yesterday. It's very nice.
So next time, if there's anything, you just let Twinkie know which piece you like, and then we can prepare.
Oh, sure.
That will be very good.
Sure, but it's my fault too because it's very rush.
No, I'm sorry, I'm sorry, <laughs> I'm sorry.
Yeah,
Hey, take your time.
and thank you so much. No, it's okay. I just live in my Facebook. You see? Say hello to my fans. Hello, this is the director manager
<laughs> Hi. Hi, hello everyone.
here.
Thank you, thank you.
นี่นะคะ
It's so pretty.
บ๊ายบาย อันนี้คือโซนทั่วไป เราก็จะปิดแล้วนะคะ อันนี้คือจะเป็นห้องส่วนตัวของเรา Hi กุยต้องมาที่นี่จ้ะ ตอนนี้ปอยกำลังมาหาชุดราตรี ซึ่งก็ได้ที่วิกุยกุยมาดูอันนี้ กุยมาดูอันนี้ นี่กุยต้องชอบอันนี้ อันนี้ล้านกว่าบาท เป็นชุดราตรีปักเลื่อมมากุย กุยชอบปะคะอันนี้ แต่ว่าจะอันนี้ดี แต่ถ้านี้ก็ทรงเดิมอะแต่หน้ามันสั้นไปนิดนึงอะแต่ว่าจะลองใส่อันนี้ให้ทุกคนดูนะคะ มันปักดี Twinkie, do you have smaller than this size?
For now, we don't have it in smaller size.
Oh, you have only one piece here, right?
Yes.
Okay, I'll try. กุยอยากลองอันไหนคะกุย
Okay. Be careful.
โอเค อ่ะ วางตรงนี้แป๊บนึงนะจ๊ะ ลองชุดไปแป๊บนึงนะคะ ขอเปลี่ยนชุด จะลองใส่อีกตัวหนึ่งซึ่ง ไม่รู้ว่าจะโอเคไหม แต่บอกว่าหลวมชัวร์ตัวสีขาวอะ Oh my god, so big. Twinkie, Twinkie. อ๋อข้างหลังมันลากยาวคุย ข้างหลังมันก็ลากแต่ยังไม่รูดซิปนะ I am at Christian Dior โชว์ชุดชั้นในด้วยสิ บ้า คุย คุยอย่าแกล้งที Twinkie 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 where are you? แป๊บนึงนะคะ นางหายนะคะรู้สึกเองแป๊บ กุยช่าย กุยช่ายนี่ก็เป็นดีไซเนอร์ที่ เป็น young designer ที่ปอยกล้าพูดเลยค่ะว่าเป็นคนที่เก่งมาก เพราะว่า นางมีความรู้ทุก detail ของการตัดเย็บเสื้อผ้า อันนี้กุยดูผ้าระยิบระยับมากดูดิ เป็น Christian Dior Evening Gown นะคะ เล่นไฟปะ เราจะใส่ชุดไหนไปงานพรมแดงดีคะทุกคน แต่ถ้าเอาชุดนี้ก็ต้องเย็บเข้าเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ โอเค ชุดไหนดีอ่ะ เราจะลองชุดนี้ดีกว่า Twinkie
Yes. No 44.
It's fine.
241.
It's very very big for this one.
Wow, very nice on you. But they are checking is it available in size? Maybe 44, 34 is much more better.
30.
<laughs>
Okay, I will try this one.
Okay. Did you take a picture?
Not yet, but it's fine.
Okay.
Thank you.
Welcome.
แป๊บนึงนะคะ เปลี่ยนอีกชุดหนึ่ง ซึ่งมัน delicate มากนะจ๊ะ เราต้องระวังที่สุดเลย จริงๆอยากให้ดูมากเลยว่าปอยซื้อชุดอะไรไปอุ้ยชุดนี้ไม่ค่อยอ่ะ อันนี้มันแก๊สไปนิดนึง ทุกคนว่าไงอ่ะ เนาะ ไม่ค่อยเนาะ ยังไม่รูดซิป ไม่ค่อยเนาะใช่ปะ อันนี้ไม่ค่อย โอเค cancel for this one ไม่ผ่าน กุยบอกไม่ผ่านเชื่อกุย โอเค
嗯，
I love this one.
係 係啊，新攞翻嚟嗰啲 high neck 咯。
I love this one.
This one, <clears throat> this is the only piece in Asia Pacific. Then, if you really like that, we may be order 134 for you, but maybe you have to wait one month.
Okay, let me check.
Yes.
It's okay, I take off already.
Yes, but not really nice this one. Not good.
Yes, I will check the another dress.
Yes.
ทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปก่อนนะจ๊ะ ต้องลองหลายสิ่งอย่าง บาย บายบาย.